มีอุทาหรณ์เตือนภัยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการขับรถบนท้องถนน
ค่ะ
จักรยานปั่นกันมาเป็นกลุ่มนะฮะประมาณห้าคันจู่ๆมีมอเตอร์ไซค์ย้อนศร
อืม อ้าว
แล้วก็ชนจักรยานจังๆเลยครับ
รีบไปเรียนก็ไม่ควรย้อนศรนะครับ มันมักง่าย คุณก็รู้อยู่ แล้วไปเขาหักอ่ะกี่หมื่นนะครับ ไม่อยากพูดตรงๆนะ
แล้วย้อนศรเขาไม่ชิดขวาด้วยเขาออกตาม
เออ
อืม
นี่ คือบาดเจ็บเลยนะครับจักรยาน
คือเทกระจาดเลยนะ ล้มกันเป็นแนว
ใช่
เนี่ย ๆ ๆเดี๋ยวดูนะคะ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะ
โอ้โฮ เพราะว่าขี่ต่อ ๆ กันมา
ถูกต้องครับเบรกไม่ทันนะฮะจะหลบก็หลบไม่ทันเหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับไพร่ฟ้าที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เลยครับ ในคลิปเราจะเห็นว่าฝั่งจักรยานเขาก็ปั่นแบบเรียงแถวกันมาห้าคันจนมาถึงช่วงทางโค้งมอเตอร์ไซค์ครับย้อนศรมาพุ่งชน จนทำให้จักรยานที่ปั่นตามมาเนี่ยประมาณสักสองคันเบรกไม่ทันครับเหตุการณ์นี้นะครับพอเอามาโพสต์เห็นบอกว่ามีคนบาดเจ็บนะครับ ข้อมือข้างซ้ายเนี่ยผิดรูปเลยนะ
อืม
เบื้องต้นต้องพาไปหาคุณหมอนะครับแล้วฝั่งที่ขี่ย้อนศรเนี่ยตามข้อมูลบอกว่าเป็นนักเรียนด้วยอยู่เทคนิคแห่งหนึ่งนะครับก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เขาบอกว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ปกตินอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ที่ย้อนศรนี่ คุณผู้ชมเห็นทันไหมรถกระบะ ก็ขับย้อนศรด้วย
ทั้งคันเลยอะ อืม นี่ ๆๆ
นี่
ชัด ๆ อะค่ะ
โอ้โห คือเขาบอกว่ามันมันไม่ปลอดภัยเลยนะครับประกอบกับจุดดังกล่าวเนี่ยมันจะมีพวกต้นไม้ใบหญ้าบดบังทัศนวิสัยข้างทางทำให้ไม่เห็นรถที่วิ่งสวนมาแต่จริงๆแล้ว
อืม
เป็นการย้อนศรนะผมย้ำ
ใช่ ลักไก่อะ
เออลักไก่ขับแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
กลายเป็นเรื่องปกติไปเลยครับ ก็คือไม่มีคนมา มารณรงค์ช่วยกันว่าเออมันมันอันตรายนะ มันเกิดเหตุนะ ซึ่งอุบัติเหตุมีบ่อยมากครับ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แล้วเราก็ไม่อยากที่จะ มีปัญหากับคนพื้นที่ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่จะใช้ถนนร่วมกันแต่ว่าขอให้มันแบบถูกกฎหมาย แล้วก็ ขอให้เจ้าหน้าที่แวะเวียนมาดูบ้างเออช่วงเช้าช่วงเย็น ตรงจุดที่มันตรงนี้ก็จะย้อนกันบ่อยมาก
ถามว่าการแก้ไขในเบื้องต้นทำยังไงรู้ไหมฮะกลุ่มที่ปั่นจักรยานครับไปทำป้ายติดเป็นป้ายเตือนติดเองเลย
อืม ค่ะ
ย้อนศรระวังจักรยานด้วย แล้วก็เอาแรงของคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยแหละครับไปช่วยกันตัดต้นไม้ใบหญ้าที่มันรกอยู่ข้างทางเพราะเขาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วเจอบ่อยจริงๆในเมื่อกลุ่มเขาเนี่ยชื่นชอบการปั่นจักรยานที่จุดนี้ก็แก้ไขมันเองซะเลย
อื
โอ้แต่จริงๆเรื่องนี้มันต้องแก้จุดเริ่มต้นมาจาก
ม เจ้าหน้าที่
นิสัยของคนขับขี่เลยนะ
ถูก ถูกต้องค่ะ แล้วก็อาจจะต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูหน่อยนะคะที่ปทุมธานีเนาะ
ใช่
ตำบลบางเดื่อ
ครับ
ช่วยดูหน่อยจุดแบบนี้
เออ
อาจจะกลายเป็นจุดที่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจตราหน่อยหรือเปล่า
ใช่ อาจจะแบบคือไม่อยากให้มีอุบัติเหตุที่มันหนักมากกว่านี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้